ซัพหลายบ่เขาเอื้นหยังในภาษานั่นไหม แล้วว่าซัพหลายบ่
ซัพหลาย ซัพหลายกระดอ
เอาลองเว้าเนี่ย ถอยไปจัก2 3 9เอาย่างมา มืออย่าเฝ้ามองตรงนี้นะเฮามองอย่างอื่นก่อน เล่นอีกรอบนึงก็ได้ถอยไปกัน โอเค เอาย่างมาเลย
ครับผม อันนี้จะเ
โอเคหยุด
ป็นการ มาถ่ายเบื้องหลังนะครับ
ไป
เบื้องหลังของการถ่าย
อีกรอบนึง
MV นะครับ ไม่ได้อย่างไรนะครับคือที่นะครับ นี้เป็น เบื้องหลัง
โอเคพ่อ
<laughs> ที่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับพามินตามาเบิ่ง
มาเลย 5 4 3 2มาเลย
คุณนักแสดง
ไปย่างไป เดี๋ยว เกือบได้แล้วแต่ตอนเข้ามาไหม ไม่ใช่มาธรรมชาติเข้าต้องเพื่อไปก่อนนี่จะพา
เครื่องมือก็บ่มีอย่างไรนะครับ เครื่องมือก็เนี่ยนะครับ เป็นของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ อันนี้เป็นกล้อง Canon 5D Mark 5D Mark III นะ
เอามาเลยกันเลยครับ
ตัวนี้ก็เป็นโซนี่แล้วก็ใส่ขากันสั่นโรนินนะครับ ง่ายๆไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมที่ว่าเครื่องใส่เครื่องส่งของเครื่องมันนะครับ ที่จริงก็มีแค่เลนส์กับกล้องนี้ไม่ต้องใส่มอนิเตอร์อะไรนะครับ ลังอันก็โอ้เป็น ใส่อุปกรณ์มันหลายนะครับ อันนี้แค่นี้ รูปลักษณ์ไม่ต้องเยอะแต่ ขอเอาคุณภาพออกมาสู่หน้าจอแล้วให้มันโอเคก็พอนะครับผม
ออกมาจากตรงกลางนี่ก็ได้
กะโพดซัพหลายยามที่กายก่อนลำงามตา ก้าวอย่างมากเลยสง่างามพอปานสังอาเจ้าขึ้นหอดลานฟ้าเจออายนี่นาละหาตายคักคัก ละหาตายคัก
โยกโยกไปบ้าง
ซัพหลายกะดออีแม่เจ้ารออีพอเจ้าปัน ป่านางสวรรค์สันฟ้าลงมาที่ดิน สาวเมืองเรนูผู้ไทยไอเคยได้ยิน เห็นแล้วเจออายทวินคือทอดทอเจ้าสาวเมืองผู้ไทย
ตัวนี้เป็นเบื้องหลังนะครับ โอ้นักแสดงเขาใส่ชุดผู้ไทย ผู้บ่าวผู้สาวมาหาย่างเลือกผ้านะครับ แดดมากนะครับมื้อนี้ อันนี้เป็นร้านค้า ของที่ระลึก นะครับ เป็นของที่ระลึก คุณ นะครับ เป็นเสื้อเรนู นะครับเป็นจุดเช็คอิน เมื่อกี้ไปไทยอยู่มุมนั่นนะครับ มุมอยู่ใต้ห้องใหม่นะครับ อันนี้พระเอกนางเอก ประกอบเพลง ซับหลาย ซับหลายก็คืองามหลายนะครับ พระเอกนางเอกของเรา
น้องเขาเป็นศิลปินเหรอ อ๋อ
มีกระเป๋าขยามนะครับ ซื้อตัวนึงเลยนะครับเสื้อ นี่เหมือนกับที่ห้อยอยู่เนี่ย
ที่อยู่ร้านนี้กันนะ เอาเลือก โอเค
ลูกชายนะครับ
อ่า
แดด ตะวัน บ่มีเมฆจักเม็ด ดูสาวๆนะครับ สาวๆนักแสดงนางรำ
หวยเบอร์ใหญ่เพี้ยนรู้ว่าพอคูณขอให้คุ้มไปคุ้มครับโอเคครับ โอเคนะเดี๋ยวไป ตะกร้า
เปลี่ยนโล ไปไทย ที่มีขายตะกร้านะครับ ตรงนี้อย่ามาฮอดแล้ว มาฮอดเมืองเวเรณูนครแล้วขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ นะครับ นะครับ นี่งามนะครับซุ่ม ตะกร้า
โอเค5 4 3เรียนซ่าๆนะ ป้าย action
พุ่นสามินตาอยู่ห้องใหม่ นี่ครับ <laughs> โอ้โห มีหอดกุบแก้วนะครับเนี่ย สวย นี่เป็นฉากหนึ่งใน MV นะครับผม หนึ่งฉากหนึ่งใน MV เรียบร้อย แล้วไปตัดต่อใส่กันเอานะครับ อ่ะมาถ่ายอีก ถ่ายซิงค์นะครับถ่ายซิงค์ก็คือลองใส่เพลงอีกรอบหนึ่ง พามินตามาบุกตะลุยกองถ่ายนะครับมื้อนี้ นี่นะครับนักแสดงของเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา โอเค <laughs> คือบ่ คือหนักบ่ หนักบ่
บ่หนัก
บ่หนัก จักกิโล บ่มันโลกว่าอยู่ติ
เป็นจังใด
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจตอนเช้าเนาะเหลือตลอดบ่ายนะครับ
เดี๋ยวเรา
จะพาพี่น้องไปกินข้าวปุ้นน้ำนัว
บ่
ไปซิมข้าวปุ้นน้ำนัวเป็น ที่ขึ้นซื้อของ อำเภอเรณูนครนะครับข้าวปุ้นน้ำนัว <laughs> อ่ะทีนี้เราก็คงจะพักกองกินข้าวนะครับพักเบรกกินข้าวกัน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ที่วัด พระธาตุ เรณูนครนะครับ ที่พระธาตุเรณูนครตรงนี้ อ่ะจักหน้อยนะครับ โศกมันน้ำกันนะครับ
มารวยๆเด้อเฮงๆสุขสุขคนเนาะ
สุขทุกคน
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อ
ครับผม สวัสดีครับ